อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอ่าวันนี้เลิกเรียนมาแล้วนี่ ลูกบนอยาก กินยังก็ครับ
หนูปิ้ง
อยากกินหนูปิ้งอ่าตอนนี้นะครับ นี่เริ่ม ฤดูปลายฝนต้นหนาวแล้วนะครับ ฤดูนี้นะครับ ได้ฤดูออกล่าหนูแล้วครับ อ่าวันนี้เราจะใช้กรงไปดักหนูกันนะลูก
ค่ะ
อ่านี่เรามาดูเหยื่อกันครับเหยื่อที่ผมใช้ก็เป็นหัวปลาทูนี่แหละครับ หัวปลาทูที่เขากินกันนั่นนะครับ ที่เขากินเขาทอดกันเนาะ
เออ ลืมล้างสะอาด
เราก็ <laughs> เราก็เก็บ หัวมันไว้นะครับ หัวดิบๆก่อนเอาไป
นี่นี
ทอดไป่ทำอาหารนะครับ เก็บไว้เอามาเป็นเหยื่อล่อหนูนะครับ ไปเดินทางเดี๋ยวเราไปใส่กันข้างล่างบ้านนะครับ ตรง ป่าโลกไปทางนี้ครับ ไปเดินนำหน้าพ่อไปเลย มาเดี๋ยวเราวันนี้มา เอามาเริ่มใส่กันใกล้ๆบ้านนี่ก่อนนะครับ ไปเดินไปเลยลูกเดินนำพ่อไปเลยครับ
ถ้าจะเก๋ไก๋ก้อยก้อยก้อยไว้ วันไหน
เออมัน มันกำลังช่วง เริ่มฤดูล่าหนูลูกมัน มันแถวๆนี้มันมีอยู่ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมาใส่ปลา ปลาไม้อ้อแถวเนี่ยครับ แถวริมน้ำแตงเนี่ยนะครับ สวนหอมครับ ช่วงเข้าหน้าหนาวนี่ก็ พี่น้องตังเวียงแหงนี่ก็จะเริ่มปลูกหอมแล้วนะครับ ผมก็บ่พลาดครับ มันเป็นลูกเคยเวียงแหงก็ ก็ต้องได้ปลูกหอมเหมือนกันนะครับ <laughs> แต่ยังไม่ถึงเวลาด้วยครับเพราะว่า เพราะว่าที่ที่ผมจะปลูกนี่มันจะคาดว่า จะปลูกประมาณต้นเดือนธันวานะครับ ไปนี่อันนี้เป็น น้ำแตงครับน้ำแตงหลังบ้าน เดี๋ยวเราเดินไปใส่โคแถวเนี้ยลูก ใส่ปลาโคแถวเนี้ยครับ ใกล้ๆบ้านเดี๋ยวเราดูทางเดิน มันเนาะลูกเดี๋ยวถ้าเห็นทางเดินมันเราก็เอากรงไปใส่ดักหน้ามันครับ เอาละครับเจอ นี่ครับเป็นรูทางเดินของมันนะครับ ไปเดี๋ยวกรงแรกเดี๋ยวใส่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวทำ ลานดีๆครับ อ้าวเรียบร้อยแล้วครับ กรงแรกครับผม ใส่ดักหน้าทางเดิน หนูนะครับ ไปลูก เราเดินไป ข้างหน้าอีกไปใส่อีกกรงครับ ขุดอย่างนะ ไปเลยถือกรงไปเลยลูก ครับไป เดี๋ยวไปก่อเดี๋ยวไปก่อไม้อ้อตั้งหน้านู่นลูกไปเลยเดินไปเลย
โอ้ย
ลูกตรงนี้ครับ นี่นี่ตรงนี้ น่าจะมีตัว
อ่า ไม่แบบ
นี่เห็น นะครับเห็นทางเดินมันข้างในนะครับ นี่ทางเดินเป็นคุย ใหม่ๆอยู่ อ่ะเดี๋ยว วะ <laughs> วะโคกัน อ่าเนี่ยครับเป็นรูทางเดินมันนะครับโอ้ยเป็นรูทางเดินมันครับ อ่ะเดี๋ยวเคลียร์ก่อน นี่เคลียร์สวยๆ อ่ากรงที่สองก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ดัก หน้าทางเดินเหมือนกันนะครับ ไปลูกครับ ไปค่ำแล้วไปเดี๋ยวยุงเยอะนะลูกไปกลับกันครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราค่อยลุกมาดูผลงานนะลูกเนาะ
ค่ะ
ไป
สงสัยว่าพรุ่งนี้ไปสายนี่
<laughs> บาสายลูกเดี๋ยวพ่อจะปลุกลูกตื่นครับ ไปเดินเลยลูกเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราตื่นมาดูผลงานกันครับว่า ดักไว้สองกรงนะครับ เหยื่อหัวปลาทู จะ ได้สักตัว
จะจะได้
หรือได้หรือไม่ได้นะครับ
มาได้กันแล้วไง แต่แล้วก่อน
มาแล้วครับเช้านี้ครับ อ่าเดี๋ยว วันนี้ตื่นเช้านี่บรรยากาศครับ ดูหมอกเต็มเลยครับ
ก็สว่าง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 
ไปเอาไปดูผลงานต่อว่ากันลูกที่เราใส่กรงกันนะครับ ดูว่า
รู้แล้วแต่ว่าทำไมหมาป่าอย่างนี้
ดูว่า เราจะหนูจะเข้ากรงของเราหรือเปล่า ไป
กงหนึ่งได้เข้า
เดินนำไปเลยลูก
กงหนึ่งได้
ดูนะครับแต่ว่าใส่ไว้สองกรง
กงหนึ่งได้อีก
ค่อยๆเดินนะลูก บรรยากาศ
สงสัยมัน
เช้าๆครับสวนหอม อันนี้ ไป ครับเราไปดูกันครับว่าจะได้เนาะ
ระวัง
กรงแรกกรงแรกอยู่ข้างหน้านี่ อะไรอย่างลูก
หางตุน
ล้างตูนปะใจ อันนี้คงเป็นหนูอะคงเป็นหูหนูแล้วก็หมามาคุดลูก ไปนำไว้ลูกอ่ะกรงแรกอันนี้ขวามือ
มันชื่อว่าอะไรอยากเป็นตุนละ
กรงแรก กรงนี้อ้าวยังบะเข้านะครับ
อ่ะเออเออ อืมอืม
ยังเปิดอยู่ เดี๋ยวทิ้งไว้ครับ ไปไปดูกรงต่อไป
ต่อไปได้
ทิ้งไว้บางที่ อาจจะมาเข้าตอนกลางวันก่อน ก็ได้นะครับ ข้างหน้าอีกหนึ่งกรงลูก อ่าอยู่ข้างหน้านี่ครับ อ่ะ ตรงนี้จะได้ก่อนไหน
ได้ค่ะได้ค่ะ
เอา เอาได้ครับได้โอ้โห นั่นนั่น อ่ะเดี๋ยวดึงออกมาก่อนโอ้ย โอ้ย โอ้ดูร้าย โอ้ เอาดูผลงานกันลูก เอาได้ครับ โอ้ตัวใหญ่ ตัวใหญ่เลย โอ้โห
โคตรร้าย
โอ้โหเต็มกรงครับเต็มกรง
แล้วก็ตีนขำ
ไหน
ตีขำ
โอ้ ใหญ่มากอีกไซส์ ลูกลองนั่งลงไปเทียบลูก ลองนั่งเหรอ อ่าตัวใหญ่ก็ครับ โอ้โหได้ตัวใหญ่เลย อ่าครับโอ้บ่พลาดแน่นอน
มือเย็น มือเย็นมือเย็น
ไป
เมนู
เรียบร้อยกลับกันครับ
เมนู
เหม็นเนื้อลูกมัน ขี้มันฉี่
ทำมันทีใส่เวนอ่ะ
แล้ว เรียบร้อยครับนี่ ว่ามาใส่สองกงได้หนึ่งกงครับผม เหยื่อหัวปลาทูครับนี่มันมีพลาด
เยอะมากไป
ถ้าเจอทางเดินนี่ ตั้งแต่ผมลองมานะครับหัวปลาทูเนี่ยนะครับถ้าเจอทางเดินมันแล้วลองเอาใส่ ไว้นะครับ นี่บ่มีพลาดครับได้แน่นอน ส่วน กรงนี้ทิ้งไว้นี่ก่อนมันแน่ อาจจะตอนกลางวันอาจจะมีมาเข้าอยู่นะครับ
หรือว่าหรือว่างู
คืออาจจะไม่ใช่หนูนะครับอาจจะมีอย่างอื่น
อาจจะเป็นตุ่นก็ได้
อ่ะ
ไม่เนาะ
โอเคครับผม
เพราะว่าครับอาจจะเป็นตุ่นก็ได้
อ่ะวันนี้ขอขอ
เพราะว่า
อ่ะวันนี้ลูกวันนี้ขอขอบคุณที่รับชมครับชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ส่วนตัว
กำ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 เพื่อเอาตุ่นจะมาเข้าทางนั้นล่ะ
หนูตัวนี้จะ ครับ ฮะ
แล้วก็ตุ่นมามาเข้าที่ดักดัว
เอามีลูกลูกตุนน่ะตุนมันขุดรูอยู่ในดินลูก
เพื่อมาคุย
มันจะมีอย่างอื่นนะกันมันจะเป็นพวก ที่ที่พ่อเคยได้นะเอาเวลาเอาใส่ไว้ริมน้ำนะลูก พวก นกกวักนี่นกกวักก็มาเข้า จอนนี่แต่จอนนี่มันไม่ได้ครับจอนหรือพังพรนะครับ ถ้าเข้ามาแล้วก็ต้องปล่อยเนาะ
พ่ออย่าง
เพราะว่า มันผิดกฎหมายลูกพังพรนี่เป็นสัตว์คุ้มครอง
พ่อ
นะครับเวลาใส่แถวริมน้ำมัน เนี่ยพวก เคยได้บ่อยๆกับนกกวักอะครับเข้ากรงหนู อ่ะแล้ววันนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ ส่วน หนูตัวนี้เดี๋ยวจะเป็น
นกกวักมักมักหัวปลาทู
เมนูอะไรก็คอยติดตามนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีคุณผู้ชมก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นกกวักมักหัวปลาทู
<laughs>